Om Shanti.
โอมชานติวันนี้วันที่ 3 เดือนพฤศจิกายน
Today is 3rd November 2022 and we shall
ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรี
listen to the essence of today's Murli.
ในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูด
In the essence, Baba says,
ว่าลูกๆที่แสน หวานการละเล่นอันเป็นนิรันดร์นี้ถูกกำหนด
sweet children, this eternal play
ไว้แล้ว
is predestined.
ผู้แสดงแต่ละคนมีบทบาทของเขาของเธอเอง
Each actor
อยู่ภายใน
has his
ละคร
or her own individual part within it.
ไม่มีบทบาทของ ผู้แสดงสองคน สามารถเป็นเหมือนกันได้
No two actors' parts
นี่คือ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ
can be the same. This is the wonder of nature.
นี่เป็นความมหัศจรรย์ของ ธรรมชาตินะคะที่ไม่มีบทบาทของคนสองคนเป็นเหมือนกันได้
This is the wonder of nature that no two actors' parts can be the same.
คำถามของเมอรีในวันนี้
The question from today's Murli is,
ใน หนทางของการกราบไหว้บูชาจึงมีความสำคัญอย่างมากมายที่ให้กับ
on the path of devotion, why is there so much importance given to the water
น้ำแม่น้ำคงคา ทำไมผู้กราบไหว้บูชาจึงรักน้ำของแม่น้ำคงคา
of Ganges? Why do devotees love the water of Ganges
อย่างมากมาย คำ ตอบเพราะในเวลานี้ที่ลูกๆนั้นได้
so much? Answer,
รับการรอดพ้น
because it is at this time
ด้วย น้ำแห่งความรู้หรือน้ำทิพย์
that you children attain salvation with the water of
ลูกนั้นรักความรู้ซึ่งลูกนั้นจะมาเป็นแม่น้ำคงคาแห่งความรู้
knowledge or You love the knowledge which you become the Ganges of knowledge.
นี่แหละทำไมผู้กราบไหว้ บูชาจึงให้ความ
This is why devotees give so much respect to water.
เคารพกับน้ำ อย่างมากมาย ไวชนาทนั้นจะใช้น้ำของแม่น้ำคงคาอยู่
Vaishnavas
เสมอ
always use the water
อย่างไรก็ตามการรอดพ้นนั้นจะไม่ได้รับด้วยน้ำบาบาพูดว่าอย่างไรก็ตามการ
of the Ganges. However, salvation isn't attained with water.
รอดพ้นจะไม่ได้รับด้วยน้ำ
Baba says, however, salvation isn't attained with water.
การรอดพ้นจะได้รับด้วยความรู้
Salvation is received by knowledge.
พ่อผู้ เป็นมหาสมุทรแห่งความรู้ได้ให้ความรู้
The Father,
ตอนต้น
the ocean of knowledge,
ตอนกลางและตอนจบ
gives you the knowledge at the beginning,
ของโลกทั้งหมดกับลูกๆน้ำนั้นไม่ใช่หนทางที่จะชำระ
the middle, and the end of the world.
ดวงญาณให้บริสุทธิ์
Water is not the way to purify souls.
ลูกต้องการการฉีดยา ของความรู้และก็โยคะ
You need the injection of knowledge and yoga
สำหรับสิ่งนั้นและพ่อเท่านั้นที่มี
for that. And only the one Father
พ่อเท่านั้นผู้เดียวที่มีความรู้
has it.
นี้
Only the one Father has it.
ลูกนั้น จะมาเป็นแม่น้ำคงคาแห่งความรู้
So Baba says you become the rivers
และได้รับการรอดพ้นผ่านความรู้นี้
of knowledge or the Ganges of knowledge.
เท่านั้น
And with knowledge only you can attain
สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก
Essence for Dharma for today's Murli:
จงเป็น ผู้เฝ้าดู ที่ละวางและเฝ้าดูบทบาทของผู้แสดงทุกๆ
be a detached observer
คน
and watch the part of
บาบาพูดว่าจงเป็นผู้เฝ้าดูที่ ละวางและเฝ้าดูบทบาทของผู้แสดงทุก
Baba says, be a detached observer
คน
and watch the part of every
เพื่อที่จะได้รับมรดกของลูก ถึง 21 ชาติจากพ่อ
In order to claim your inheritance for 21 births from the Father,
ให้เพียรพยายาม อย่างเต็มที่ จุดที่สองเพื่อที่จะทำดวงญาณให้บริสุทธิ์เป็นทอง
make full effort. Second point, in order to make the soul pure,
คือสะอาดและบริสุทธิ์
gold,
จงกลับมา บริสุทธิ์ในชาติสุดท้ายนี้
is clean and pure,
แล้วก็จดจำ
become pure in this final birth.
พ่อ ให้หารายได้ที่แท้จริง
Or two income.
พรสำหรับ บัพดา ของลูกๆ ในวัน นี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ บริจาคที่ยิ่งใหญ่และ
May you be a great donor
เป็นผู้รับใช้โลก และบริจาคสมบัติอันไม่มีขีดจำกัดเช่น
and a world servant, and donate the unlimited treasures
ผู้ประทาน ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้รับใช้โลกและบริจาคสมบัติอันไม่มีขีดจำกัดเช่นผู้ประทาน
May you be a great donor and a world servant, and donate the unlimited treasures
ให้จดจำเสมอว่าแน่นอนลูกจะต้องให้
as Always remember
สมบัติอันไม่มีขีดจำกัดที่ลูกได้รับจากพ่อกับทุกๆคน
that you have to the unlimited treasures that you have received from the Father.
ให้ ใช้สมบัติของลูก ไม่ว่าจะด้วยจิตใจ
Use your treasures, whether with your mind,
ของลูกผ่านคำพูดของลูก
through your words,
หรือในความสัมพันธ์และการติดต่อของลูกให้ใช้มันในหนทางที่
or in your relationships and connections. Continue to use them in worthwhile way.
มีค่าอย่างต่อเนื่อง ลูกๆของผู้ประทานไม่
Children of the bestower cannot stay without bestowing
สามารถอยู่โดย ปราศจากการประทาน
for even a day.
แม้แต่ วันเดียว ผู้รับใช้โลกแน่นอนจะต้อง
A world server definitely has to do service
ทำงานรับใช้ทุกวันทุกวัน
every
ถ้าลูกไม่ได้รับโอกาสในการรับใช้ด้วยคำ
day. If you don't get a chance to serve with words,
พูดแล้ว ให้รับใช้ด้วย จิตใจของลูก
then serve with your mind.
ถ้า ลูกนั้นไม่สามารถรับใช้ด้วยจิตใจของ
If you are unable to receive,
ลูกแล้วให้รับใช้
if you are unable to serve with your mind,
ด้วยการกระทำของลูกใน ชีวิตปฏิบัติของลูก
then serve with your actions in your practice.
ลูกนั้นมาเป็นตัวอย่างด้วยจิตใจและคำพูดของลูกมากเท่าไหร่
The more you be an example with your mind and words,
ทุกคนนั้นก็จะถูก ดึงดูดเข้ามาโดยอัตโนมัติเมื่อพวกเขาเห็นตัวอย่าง
the more everyone will automatically be attracted when they see the sample.
คติพจน์ในวันนี้ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้สำหรับผู้
Today's slogan is,
ที่มีพลังของความมุ่งมั่น
impossible becomes possible for those who have the power of determination.
สิ่งที่เป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้ สำหรับผู้ที่มีพลัง
Impossible becomes possible for those who have the power of
ของความมุ่ง มั่นอัจฉะโอมชานติ
determination. Acha, Om Shanti.